เป็นอดีตนักแสดงเมื่อหลายสิบปีมาแล้วคุณผู้ชมปัจจุบันนี้อายุก็ 60-70 แล้วนะครับมีคนไปเจอศพว่าเสียชีวิตอยู่ที่ม้าหินหลังบ้านแล้วตอนที่กู้ภัยไปจะเก็บศพยังเข้าไม่ได้ครับเพราะว่าน้องหมาที่เลี้ยงไว้เนี่ยหลายตัวน่าจะดุแหละไม่ยอมให้คนเข้าใกล้ศพนะครับเอ้าต้องทำยังไงก็ต้องยิงยาสลบทีเนี้ยบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในซอยพิบูลสงคราม 22 อำเภอเมืองนนทบุรีผู้ตายชื่อว่านางสาวมาตาภูวพันธ์อายุ 65 ปีนะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ไปก็เอ๊ะคิดอยู่ว่ายังไงน่าจะทำยังไงดีถึงจะเอาศพออกมาได้เพราะว่ามีเนี่ย บรรดาน้องหมาเนี่ย4ตัวคอยเห่าดังลั่นเลยขู่ไม่ให้คนเข้าไปในบ้านนะครับก็เลยกู้ภัยบอกถ้าอย่างนั้นประสานไปที่กรมปศุสัตว์ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อยเอาลูกดอกยิงยาสลบหน่อยแล้วก็พอยิงปุ๊บได้เนี่ยก็เคลียร์นะครับพอน้องหมาหมดฤทธิ์แล้วเนี่ยก็นำศพออกมานะครับคือพอสามารถ เคลียร์น้องหมาได้นะครับก็ไปดูจุดที่พบศพเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่ามีเลือดออกที่บริเวณจมูกของผู้ตายด้วย คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1-2 วันครับ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณโต๊ะ หินบริเวณหลังบ้านนะครับ แล้วก็ มีหมาเนี่ยค่อนข้างหลายตัวนะครับ ก็เลยต้องทำการ ซีล set up พื้นที่ก่อน เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไม่ปลอดภัยสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ
ชาวบ้านบอกว่านางสาวมาตาตอนสาวๆเป็นนักร้องเป็นนักแสดงเมื่อปี 2523 เนี่ยแสดงเรื่องช้ำเพราะรักโด่งดังมาก และเธอก็เป็นคนนิสัยดีหน้าตาสะสวยด้วยแต่อยู่คนเดียวนะครับสำหรับนางสาวมาตาเนี่ยเป็นนักแสดงรุ่นเดียวกับอาหนิงนิรุตสิริจันยาคุณตั๊กมยุรามีผลงานอยู่หลายเรื่องแล้วก็หายไปจากวงการบันเทิงสุดท้ายมาเสียชีวิตที่บ้านพักหลังนี้ครับ